สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาว ปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นฉลองอายุนะครับแปดสิบปีอาจารย์นองนะครับ องค์นี้พระ หนาแบบเว่อร์ๆเลยนะครับ หนามากนะครับเป็นแบบหลังอุ้มนะครับ ใส่เนื้อดินเนื้อว่านเยอะนะครับเพราะว่าเขา สอดตะกรุดสามกษัตริย์นั่นเองนะครับถ้า พระบางๆเนี่ย อาจจะมีเขาเรียกว่าการขยายตัวของตะกรุดนะครับทำให้พระลั่นนะครับแตกได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันที่นะครับใบประกาศนียบัตรก่อนก็แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็น นี่นะครับรูปขององค์พระนะครับ พระนี่สวยมากมากนะครับองค์นี้ แต่ว่าผมผมได้ถ่ายรูปสตูไว้แล้วด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆต้องการดูแบบชัดๆนะครับว่าพระเนี่ย สวยจัดขนาดไหนเนี่ย ขอรูปสตูผมได้นะครับ ทางไลน์นะครับผม ขอรูปได้ นี่นะครับ ฉลองแปดสิบปีอาจารย์นองตะกรุดสามกษัตริย์นะครับองค์นี้ มาดูนะครับงานที่ผมไปประกวดนี้ก็เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับงานเอ่อโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้ให้เพื่อแสดงว่านะครับพระเนื้อว่านแปดสิบปีหลวงพ่อทวดอาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับ กรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่ได้รับรางวัลที่สองนะครับในงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณหอประชุมชุนวันโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็น เอ่องานใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับนายร้อยตำรวจเนี่ยเขาจะมีประกวดสองรอบนะครับคือเดือนมกรานะครับแล้วก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับผมของทุกปีนะครับ เป็นงานใหญ่สุดมาตรฐานสุด ในประเทศนะครับพระที่ส่งเข้าประกวดก็จะเยอะมากนะครับผมได้รับรางวัลที่สองนะครับ องค์ที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดทองคำสามดอกนะครับ ของผมเป็นตะกรุดสามกษัตริย์ทองเงินนาคนะครับแพ้นะครับ แต่ว่าความสวยของใบหน้าหน้าตาผิวพรรณเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมก็พอสู้ได้อยู่นะครับเอาเป็นว่าพระองค์นี้สวยนะครับ คราวนี้ใบประกาศนี้เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้เช่าพระผมเนี่ยก็จะมอบ ใบประกาศนียบัตรนี้ไปให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วง เพื่อเป็นการการันตีว่าพระแท้และสวยนะครับ คราวนี้มาดูกันที่องค์พระนะครับพอดีผมไปเลี่ยมมานะครับเพราะว่า ผมต้องการ หยิบให้ดูบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าห่ออยู่ในพลาสติกเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับ พระนะครับจะถอดพิมพ์นะครับจากพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่นะครับผม พิมพ์กรรมการนะครับปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ มาสร้างเป็นพระพิมพ์นี้นะครับ เศียรหลวงพ่อทวดเนี่ยจะกลมเลยนะครับหน้าใหญ่แล้วก็ด้านบนเนี่ยหัวเนี่ยตรงนี้จะมีขีดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆส่องให้ดูรายละเอียด พระมีเก๊เยอะมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆต้องดูให้ดีนะครับ เนื้อนะครับ เมื่อกี้ที่เราดูจากรูปในปีกตรงนี้ก็ปีกกว้างเลยนะครับ เพราะเขากดพิมพ์ อันนี้ดูโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาส่อง รายละเอียด ด้านหลังนะครับ เขาเรียกหลังเบี้ยนะครับเนี่ยหลังอุ้มๆแบบนี้นะครับ พระหนามากๆนะครับ เรียกหลังเบี้ย เนื้อหามวลสารเป็นแบบเนื้อโซนเบสิกเลยนะครับดูง่ายมาก พิมพ์เดียวกับปีเก้าเจ็ดนะครับ ตรงนี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดนาคตะกรุดเงินนะครับเขาเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์นั่นเองนะครับ สร้างนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยองค์นะครับสำหรับตะกรุดสามกษัตริย์น้อยจริงนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มาดูหน้าพระกัน ปากติดนะครับจมูกติด เม็ดตาติดเลยนะครับพระสวยจริง นี่มีคราบดอกว่านขึ้น ไขว่านขึ้นนะครับ ผมเลี่ยมเสร็จปุ๊บใบประกาศมาปั๊บเลยนะครับ ใหม่ผมก็จะได้รีวิวแบบ เพียวๆนะครับ แต่ผมรอไม่ไหวนะครับใบประกาศมาช้าจริงนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ บัวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกับปีเก้าเจ็ด หัวเข่า สองข้างนะครับขา มือประสาน แขนใหญ่ล่ำตึกเลยนะครับ เส้นคอเส้นไหปลาร้าชัดนะครับ สังคติ ริ้วจีวรเนี่ยคาบพวกนี้ดูง่ายนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่มาส่องตัวจริงจังเลยนะครับ นี่ผิวเดิม ผมไม่ปัดไม่แต่งนะครับ ใบหูติด ด้านบนนี่หัวเขาจะมีขีดตรงนี้นะครับ ดูไขว่านเดิมๆ ให้ดูหน้านะครับ หน้าหลวงปู่ทวดดุดันมากครับองค์นี้ สวยนะครับ <coughs> สวยวิ้งนะครับ แล้วก็นี่มาส่องดูด้านหลังกันหน่อยมวลสารนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ รุ่นนี้ต้องจำเนื้อให้แม่นเลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ สวยจี๊ด <coughs> พร้อมใบประกาศนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ ทองคำ นาคแล้วก็เงินนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยแท้แน่นอนนะครับมีคุณภาพนะครับผม สร้างน้อยมากๆนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยองค์ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไปที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายที่งานประกวดแต่ว่าที่ผมถ่ายเองเป็นรูปศัตรูชัดพอดีนะครับ คือเนี่ยพระเนี่ย ปากติดจมูกติดเม็ดตาติดไขว่านเดิมๆนะครับปีกกว้าง แบบ พระสวยมากนะครับองค์นี้ แต่ว่าที่รีวิวพร้อมแบบนี้มันก็จะยากสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ให้รู้นะครับว่าเลี่ยมไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งที่ส่งไปเลี่ยมคู่มาเออแปดสิบปีนี้ผมเปิด สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมบนะครับ ดอกเตอร์ไมตรีบุญสูงสร้างนะครับเพื่อที่ฉลอง อายุนะครับ ของท่านอาจารย์นองนะครับ หลังมบอันนี้ผมทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับ นี่ให้รู้ไว้ว่าเลี่ยมนะครับองค์นี้ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับโค้ดเงิน แบบเดียวกันเปี้ยนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์เหมือนกันนะครับทองคำเงินนาค สวยๆทั้งคู่นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดแบบ มาเห็นคู่นี้ก็ได้จัดได้นะครับองค์ละ สามหมื่นห้าพัน นะครับ รับรองนะครับว่าตัวจริงชัดเจนแน่นอน พระพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ <coughs> หน้าอ้วนตุกเลยนะครับพิมพ์นี้ เป็นของหายากนะครับ องค์ละ สามหมื่นห้าพัน นะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผมอยู่แถวศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมนะครับก็ เอ่อนัดรับพระได้เขตปริมณฑลนะครับผมหรือว่าส่งไปต่างจังหวัดผมก็จะห่อใส่กล่องนะครับทุกอย่างดีหมดเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงรับรองความปลอดภัยถึงมืออย่าง เอ่อปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ